เฮ้ย สายไหมก็มาอยู่ที่นี่ได้สามวันแล้วอ่ะ สายไหมก็สนิทกับป๊าป๊ามากขึ้น ตอนนี้สายไหมก็รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วก็มีความสุขดีนะ เดี๋ยวว่า วันนี้เนี่ยป๊าป๊าไปโรงเรียนสายไหมรู้สึกเบื่อจังเลย ทำอะไรดีนะ อืม ใช้ไหมอ่ะ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่ารู้สึกเหม็นตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย ขออาบน้ำกันนะคะ อย่าแอบดูนะ ลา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 เดี๋ยวนี้สายไหมอาบน้ำแบบไม่ปิดประตูละ ชึบเรียบร้อยอาบเสร็จก็ค่อยปิดประตูนะคะ สายไหมขอเข้าห้องน้ำหน่อยละกัน รู้สึก อั้นไม่ไหวแล้ว อืม อี เอ้ยเรียบร้อยสบายตัวจังเลยอ่ะ โอ้ย ขอไปดื่มน้ำก่อนนะ ดมกลิ่นก่อนอึ๊บ โอ๊ยน้ำบ้านนี้รู้สึกสดชื่นแล้วก็อร่อยมาก อร่อยกว่าตอนอยู่ในร้านอีก อิ่มจังเลยแฮะ โอ้ย ไหนๆก็มาถึงนี่ละ ขอกินอาหารหน่อยละกัน ป๊าป๊าเพิ่งเอามาให้เมื่อวานนี้อาหารอันใหม่ ไหนลองชิมสิ ว้าว อร่อยจังเลยอุ๊บเอ้ย เอ้ย อันนั้นอะไรก็ไม่รู้แต่อร่อยมากเลย สายไหมอยากเล่นจังเลยอ่ะเออรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไหนสายไหมขอไปเล่นก่อนละกันนะคะ เล่นอันนี้ละกัน กระโดดดึงดึง อืม ฮ่าสนุกจังเลย สนุกจังเลย สายไหมชอบอันนี้ สนุกจังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า สนุก อีเล่นเสร็จแล้ว สบายตัว เฮ้อสายไหมสายไหม ฮะ เสียง เสียงของป๊าป๊า สายไหมฉันกลับมาแล้ว ป๊าป๊ากลับมาแล้วเหรอคะ สายไหมเบื่อพอดีเลย สายไหมคิดถึงป๊าป๊า สายไหมมาดูนี่สิ วันนี้นะ เพื่อนๆที่โรงเรียนอ่ะ บอกฉันมาว่าจะมีงานแข่งขัน hamster ด้วยล่ะ งานแข่งขัน hamster คืออะไรอ่ะ ในงานแข่งขันเนี่ยสายไหมจะต้องไปแข่งกับ hamster ตัวอื่นๆ และถ้าหากว่าชนะเนี่ยสายไหมก็จะได้ของรางวัล ของรางวัลเหรอ ว้าว น่าสนใจจังเลย ป๊าป๊าพาสายไหมไปหน่อยนะ นะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปลงแข่งกัน เพื่อให้สายไหมคุ้นเคยกับสนามกันเถอะ ได้เลยค่ะป๊าป๊าสายไหมเตรียมตัวแป๊บ
ตรงนี้เหมือนจะมีของรางวัลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ของรางวัลอะไร โอ้โห ได้เป็นเงิน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแข่งขันเนี่ย เราเราพาสายไหมไปแต่งตัวกันหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อความสวยงาม เป็นเสื้อ อืม โอ้โห แต่ว่าเสื้อน่ารักน่ารักเนี่ยรู้สึกว่าราคาจะแพงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เท่มากเลยแฮะ นี่คืออะไรอุ้ยนวด มีแบบ มีปิดอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย มีเขี้ยวด้วยนะคะ โอ้โหอันนี้ อืม รู้สึกว่าเราเนี่ย เดี๋ยวพลอยเก็บเงินแล้วก็ซื้อของน่ารักน่ารักให้น้อง ทีเดียวเลยแล้วกันงั้นเดี๋ยวเราลองพา น้องไปลงแข่งกันนะ เรียบร้อยเราเข้าไปจอยแล้ว น้องสายไหมแน่นอน เรามีแค่น้องสายไหมเท่านั้น การแข่งขันทั้งสี่ เรา hamster ทั้งสี่ตัวใครจะเป็นผู้ชนะไปเล่นยังไงล่ะนี้ แมนแมนโอ้ย โอ้ย เรือ น้องสายไหม ตอนนี้ ตอนนี้สูสีมากเลยนะคะโอ้ตอนนี้น้องสายไหมนำไปแล้วค่ะ ตอนนี้น้องสายไหมยังนำอยู่ น้องสายไหมจะสามารถเข้าเส้นชัยได้ไหมเย้ น้องสายไหมได้ที่หนึ่ง น้องสายไหมเก่งมากเลย ดูสินะดูแบบ <laughs> น้องสายไหมแบบกระโดดดีใจดูน้อง น้องแบบว่าเกรี้ยวกราดมาก รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเราลองไปแข่งกับอ่าอันนี้อันนี้หน่อยละกัน กับ เอ ไอ นะคะ A เล่นกับ ซี พี ยู อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮึบฮึบ เอ้ย ก่อนไม่เดิน สายไหมพลาดไป อันนี้สายไหมก็พลาดไปอีกแล้ว อ่ารู้สึกว่าจะไปช้ากว่าแล้วนะ สายไหมเหนื่อยมากเลย เอ่ม เดี๋ยวนะเมื่อกี้พลอยกดพลาด เฮ้ย ทางมันยากมากเลยค่ะ จุ๊บ ลูก โอเค ตอนนี้สายไหมพยายามตามให้ทัน แต่ว่าสายไหม สายไหมห่างไกลมาก ไม่เป็นไรนะสายไหม อันนี้ก็เหมือนแบบว่า เรากลับบ้านกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะนะคะ แต่ว่าสายไหมก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว สายไหมเสียใจที่สายไหมไม่ชนะ สายไหม จะพยายามฝึกฝนแล้วก็ไปแข่งต่อค่ะ งั้นเดี๋ยวสายไหมไปฝึกก่อนเลยแล้วกัน เรามีเครื่องฝึกให้กับน้องสายไหมเยอะแยะมากเลย ดูกันว่าเราจะเอาน้องไปฝึกตรงไหนกันดี เราลองให้น้องมาฝึกที่นี่นะคะ ในการฝึกเนี่ยเราจะสูญเสีย เอ่อ เมล็ดทานตะวัน ฮ่า ฮ่าเหนื่อย ยิบ สายไหมจะต้องแข็งแรงมากยิ่งขึ้น